ชวนพักผ่อนแบบสาย art ตัวพ่อ ใจฟูกับร้านสไตล์ homey แถมพนักงานเสิร์ฟยังน่ารักสุดๆไปเลย กับร้านอิงอาศัย ร้านที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นและเป็นกันเองมาก มีครบทั้งขนมและเครื่องดื่ม ร้านนี้เขาจะเด่นเรื่องการตกแต่งร้าน เพราะบ้านคาเฟ่หลังนี้คือรวบรวมความชอบของพี่เจ้าของร้านทั้งพี่รับลมและพี่แพน มีทั้งมุมวาดรูป มุมเสื้อผ้า มุมแสดงศิลปะ ส่วนต้นไม้ พอเอามารวมกันก็คือลงตัวมาก ตอนที่เข้ามาเหมือนหลุดไปอีกโลกนึงเลย มันจะสบายสบายชิลๆแบบบอกไม่ถูก ขนมกับเครื่องดื่มที่นี่ก็ขึ้นชื่อเหมือนกัน กาแฟจะเป็นแบบสกัดเย็น base หลักๆ จะมาจากแม่สรวย จังหวัดเชียงราย เป็นเมล็ดกาแฟพิเศษ ไม่มีแต่งกลิ่น กินเข้าไปคือกลิ่นผลไม้แบบตะโกน ส่วนเค้กที่นี่จะผลัดเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อย่างวันนี้น้องแถวได้น้องเค้กมะพร้าวมาแหละ สีสวย น่ากิน จนพนักงานเสิร์ฟทนไม่ไหว จะมาแย่งกินเลยเนี่ย ในร้านให้ความรู้สึกปลอดภัยนะ แต่เริ่มจะไม่ปลอดภัยตรงมีพนักงานมาแย่งกินเค้กเนี่ยสิ ที่ร้านสามารถนั่งทำงานได้ เรียกได้ว่าเป็นร้านเล็ก ๆ ที่น่ารักและได้ feel ที่สุดเลย ตามมาได้ที่ร้านอิงอาศัย อยู่ในเมืองนครปฐมสุดซอยราชวิถี ซอยด้านซ้ายมือ เปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์ เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ใครชอบสายนี้ห้ามพลาดเลย